ตอนนี้บรรยากาศหน้าโรงงานคึกคืนมากเลยค่ะทุกคน ดูทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้คือมาเอาน้ำกันทั้งหมดเลย เดี๋ยวหนูจะพาเดินทัวร์ทีละคนว่าวันนี้เขามาเอาอะไรกันบ้าง เขาไม่ได้มาเอาน้ำอย่างเดียว เขามาเอาข้าวโพดด้วย <laughs> ยิ้มจ่องหลองเลย ถามก่อนได้ข้าวโพดไปกี่ขวด
86 ขวดจ้ะ
ตั้งใจมาเอากี่ขวด
ตั้งใจมาแค่60
โอ้โห หยิบไปหยิบมาได้86เลย
ไม่เพราะว่าออเดอร์มันเต็ม60เอาไปเผื่อคนตลาดด้วย เพราะออเดอร์มาเต็มแล้ว
เป็นคนแรกที่ได้เกินออเดอร์นะ เดี๋ยวไปดูคนที่ไม่ได้ครบ <laughs> แต่วันนี้ของพี่มาลัยทั้งหมดเท่าไหร่คะ
450
450 ถุงพี่มาลัยแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ใช่
อันนี้เขากำลังคิดตังจ่ายตังกันอยู่นะ เดี๋ยวเราถามคนนี้ก่อนเลยถ่ายแล้วอยู่เนี่ย <laughs> พี่มาจากไหน
อยู่กำแพงนี่แหละค่ะอยู่บ้านใหม่ท่าบุรา
เปิดรับออเดอร์หรือว่า
เปิดรับออเดอร์ด้วยใช่โทรมาคุย2
อ๋อมา
วันแล้วใช่ค่ะ
พี่เขาเปิดแล้ว อ้าว ตอนนี้เขากำลังจะหนีแล้วขอพิกัดหน่อยค่ะ วันนี้มากี่ถุง
มาเอา100ค่ะ
100 ถุง ของพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่นาฏค่ะ
พี่นาฏเอา100 ถุงจากที่ไหนคะ
จาก เกาะตาลจ้ะ
เกาะตาลกำแพงเพชรเนี่ยเหรอ
ขานุ
ขา
ใช่อำเภอขานุ
นุวรลักษณ์บุรี <laughs> นี่ แล้วก็อีนี่คนหนึ่งจากโรงพยาบาลสระบุรี
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้มาที่จริงตั้งใจแบบว่ามาน้ำข้าวโพดเลย เสียดายเหมือนกันค่ะ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่อยากได้มากกว่า100ได้ไปแค่86มันมือเย็นแล้วคิดว่าจับได้เยอะแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาจับได้เป็นร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า รอบหน้าเลย
ที่ไหนได้86ถุงไอ้ 86 ขวด
ฝากร้านด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านตามจุดต่างๆ ค่ะ จะมีร้านของคุณกุ๊กกิ๊กอยู่เสาให้ คุณกิฟอยู่ที่เอาลืมตลาดจตุจักรค่ะ แล้วก็คุณแม่หงอยู่หน้าเซเว่นโคกกรุง อีกร้านหนึ่งอยู่ใต้สะพานกลับรถค่ะ ชื่อว่าคุณหนูแนน ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็ของพี่ล่ะ
ของพี่อยู่ซอยโรงพยาบาลค่ะ หน้าเซเว่นวัดแก่งขนุนค่ะ ขอบคุณนะคะ
จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้มาเอากี่ถุงลืมถาม
อ๋อ 1,500ค่ะ เล็กๆเล็กๆ
1,500 ถุง ไม่เล็กของเราที่แล้วมาไม่รู้เนี่ยเลเวลเริ่มเพิ่มแล้ว อันนี้พี่เขามาด้วยกันนี่มาซอยกันอยู่
จะหมดเวลาแล้ว
นี่ต้องคนนี้ สวัสดีครับพี่บังมาเอาข้าวโพดกี่ขวด
สวัสดีครับ ออเดอร์เกือบ400 ขวดได้125 ขวดครับ
เขาออเดอร์มา400
โอ้คิดว่าโรงงานจะทำ800เราก็กะว่าไม่ต้องอะไรแล้วแหละไปหน้าโรงงานเลยเพราะว่าเหมือนไม่ค่อยมีใครมาวะ
เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ที่ไหนได้
เซอร์ไพรส์ ที่ไหนได้โรงงานเซอร์ไพรส์กลับ
ตาม ไปดูคลิปกันได้เลยว่าเมื่อเช้านี้ลึกลับแค่ไหนข้าวโพดหน้าไอที่หน้าร้านโอ้โหตอนแรกหนูก็คิดว่ามาแค่นี้หนูก็ไม่อันนี้เหมือนกัน
ก็เห็นออยบอกว่าไม่มีใครมาแล้วมีแค่เรา
ไม่มีใครมีแค่เราได้เป็นร้อยกว่าเลยทีนี้
แต่ต้องขอบคุณตัวแทนอยู่ที่ไหนนะ
แม่เปิลแม่เปิ
แม่เปิ้
แม่
ล
ลพี
เปิ้ลช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
่มาลัย
เขาช่วยกันหยิบมือแข็งกันหมด
ขอบคุณพี่มาลัยด้วยนะคะตัวแทนพี่มาลัย
วันนี้พี่ออยมาเอา 5,010 ถุง
ครับแล้วก็
จำได้
แล้วก็ได้ข้าวโพดไป
ข้าวโพด 125 ถุง25 ขวด
120
125
รอบหน้าค่อยแก้ตัวใหม่
โอเคครับเดี๋ยวแจ้งเข้าโรงงานก่อนเนาะ
ฝากพี่บังกับพี่ออยโคราชนครราชสีมารถข้างหลังคือ
โอเคครับ
ที่มารอรับออเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนู่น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 อีกนะโหนี่ไหมเขาวางข้าวโพดไว้นั้นของพี่ออยพี่บังโคราช จังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์กันต่อเลย ไปได้เวลาขึ้นของแล้ว ฝากข้าวโพดแบบขวดเราด้วยนะ อร่อยมาก ทุกครั้งทุกครั้งที่เปิดกล้องพี่คนนี้เขาจะถ่ายเราตลอด อันนี้บรรยากาศกำลังคึกคักเลย
กินก่อนลูกค้า
ก็อ้าวเขากำลังชิมข้าวโพดแล้วอยู่ ข้ามไปที่พี่มาลัยก่อนเลยเขาชิมข้าวโพดไหนลองบอกความรู้สึกตอนกินข้าวโพดแค่พี่มาลัย
ตอนนี้อร่อย กินเป็นฝักติดฟัน กินเป็นขวดไม่ติดฟันอะติดใจอ่ะ
เฮ้ยมาแบบเป็นสโลแกนเลย เนื้อเน้นๆนะในขวดอะคือ กินเข้าไปรู้ถึง
ที่เคี้ยวอยู่ไม่ใช่หมากฝรั่งนะเนื้อข้าวโพด
<laughs> อีกหนึ่งตับอีกหนึ่งตับ <laughs> จริง ใครกินข้าวโพดเราอะจะรู้ว่ากินคำแรกรู้เลยว่าเนื้อแน่นมากจุกมากต้องไปลองนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวหนูบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ยืนอยู่ตรงนี้เขามารอรับออเดอร์กันหมดแพนไปให้เห็นหมดโน่นแล้วก็รถจอดยาวยันนู่นเขามารอกันทั้งหมดเลยนะคะมารอเอาออเดอร์กัน แต่ละคนนี่พัน up พันพัน up หมดเลย เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องการสร้างอาชีพกันว่า ใครที่สนใจ ใครที่ตกงานอยู่ หรือว่าใครที่หารายได้เสริมหรืองานอดิเรกนะคะ ทุกคนเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ครอบครัวชามั้ยยินดีต้อนรับนะคะ ใครที่มีงบน้อยทุนน้อย หรือว่าอะไรต่างๆ สามารถเปิดรายได้เปิดสร้างอาชีพได้เลยกับอาชีพของเรา เรารับสมัครสมาชิกครอบครัวทั่วประเทศเลย สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศ มีตัวแทนอยู่ทั่วประเทศเลย ใครที่สนใจไม่ต้องกลัวว่าจะอยู่บ้านใกล้บ้านไกลหรือที่ไหนเราส่งไปให้ได้หมดเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นตัวแทนนครสวรรค์นั่นก็สระบุรี นั่นก็แล้วก็ข้างหลังคือ นครราชสีมาใช่ไหมโคราชโคราชหนูจำได้แต่โคราช <laughs> นี้เสร็จแล้วของแม่เอพี่มาลัยแม่เปิ้ลนครสวรรค์ วันนี้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว <laughs> ของพี่มาลัยเท่าไหร่นะ400 450ถุงขึ้นเป็น เมนูพิเศษอีก86 ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอคิวต่อไปกันว่าจะเป็นใครนะครับ